สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่าทำไมคุณครูทั้ง3ท่านถึงมารวมตัวกันใช่แล้วค่ะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมดีๆมาให้นักเรียนได้ร่วมสนุกกันนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมอะไรคะมือสะอาดสุขภาพดีนั่นเองค่ะ
ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนก็จะส่งเสริมนะคะ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมเลยค่ะครูอ้อ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูทั้ง3คนก็มีคลิปวิดีโอสนุกๆเกี่ยวกับการเต้นออกกำลังกายไม่พอนะคะ ออกกำลังกายแล้วเราก็ต้องเต้นไปล้างมือให้ถูกวิธีกันด้วยนะจ๊ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเต้นออกกำลังกายพร้อมกันล้างมือให้ถูกวิธีกันเลยจ้า
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราจะมาสอนวิธีล้างมือที่ถูกต้องเพื่อป้องกันไวรัสโควิด -19 ที่มีอันตรายถึงตายได้อ่ะย่ำเท้าจ้า รู้ไหมล้างมือถูกวิธีมันดียังไง มันจะทำให้เราห่างไกลจากหลายโรค อาการไข้จะไม่ได้ไปต่อ อาการเจ็บคออ่อนเพลียจะหายไป อาการไอปวดเมื่อยบอกลาขาด หายใจลำบากเหนื่อยหอบจะไม่มาเกี่ยวข้อง ท้องจะไม่จูดจูดจูด ท่าแรกล้างมือด้วยน้ำและสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลแล้วเอามือถูกันอ่ะไปเลยจ้า ถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูขวาถูถูถูท่าที่สองใช้ฝ่ามือถูหลังมือแล้วใช้นิ้วถูซอกนิ้วสลับกันสองข้างเอ้าปฏิบัติ ถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูขวาถูถูถูท่าที่สามใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือแล้วใช้นิ้วถูซอกนิ้วเห็นไหมไม่ยาก ถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูขวาถูถูถูท่าที่สี่ใช้หลังนิ้วมือถูฝ่ามือทั้งสองข้างสลับซ้ายขวาอ่ะไป ถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูขวาถูถูถูท่าที่ห้าใช้ฝ่ามือถูหัวแม่มือโดยรอบทั้งสองข้างนะจ๊ะนะจ๊ะ ถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูขวาถูถูถูท่าที่หกใช้ปลายนิ้วถูฝ่ามือทั้งสองข้างแสบแสบคันคันแต่ก็มันดีนะ ถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูขวาถูถูถูท่าที่เจ็ดเป็นท่าสุดท้ายกำมือถูรอบข้อมือทั้งสองข้างเหมือนบิดคันเร่งเต็มเหนียวไปเลยจ้า บิดบิดบิดสลับแขนบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด เมื่อรู้วิธีที่ถูกต้องกันแล้วเรามาล้างมือไปพร้อมๆกันเลยจ้า อย่าลืมกินร้อนช้อนกลาง ล้างมือและสวมหน้ากากอนามัยกันด้วยนะจ๊ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 7 ขั้นตอนการล้างมือที่ถูกต้องกันไปแล้วนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเรานะคะจะไปฟังคุณครูอ้อต่อว่าคุณครูอ้อเนี่ยจะมีอะไรให้นักเรียนนะคะ
แน่นอนค่ะเจอกับคุณครูอ้อก็ต้องมีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆร่วมสนุกกันนะคะ กิจกรรมในวันนี้ก็คือให้เด็กๆชักชวนเชิญชวนท่านผู้ปกครองค่ะเต้นกับพวกคุณครูนะคะ โดยเต้นเพลงที่คุณครูเนี่ยค่ะส่งคลิปวิดีโอให้เด็กๆ พร้อมทั้งอัดวิดีโอส่งเข้ามาให้คุณครูรับชม รับชมเสร็จแล้วคุณครูก็จะมอบคะแนนเข้าร่วมกิจกรรมให้กับเด็กๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่น้องอนุบาลจนถึงที่มัธยมเลยนะคะ เด็กๆสามารถชักชวนผู้ปกครอง ไม่ได้อยู่กับผู้ปกครองชวนน้องๆ เด็กๆ พี่ๆ เพื่อนๆ มาเต้นล้างมือกับพวกเรากันนะคะ อย่าลืมว่ามีคะแนนส่งกลับไปให้แน่นอนใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่แล้วล่ะค่ะ นักเรียนนะคะอย่าลืมส่งคลิปกันมาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูทั้ง3ท่านก็ต้องขอตัวลานักเรียนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย